สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ วันนู กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ไทยเยอรมันครับ สาขาเครื่องกลชั้นปีที่ 3 ครับ เกรดเฉลี่ยรวมของผมนะครับคือ 3.02 ครับ ส่วนวิชาที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นคณิตแล้วก็เคมีครับ ที่ผมชอบนะครับเพราะว่าผมชอบในการคำนวณแล้วก็ชอบในการคิดวิเคราะห์ครับ เหตุผลที่ผมอยากเข้าสาขาการบินและอวกาศนะครับ เป็นเพราะว่าผมชอบสาขานี้มาตั้งแต่ผมเรียนปวช แล้ว และมันก็ยังเป็นสาขาที่อยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมจพ ซึ่งเป็นคณะที่มีชื่อเสียงด้านวิศวกรรมอยู่แล้วครับ และผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผมมาก แล้วก็ถ้าเรียนจบคณะนี้ไปมันสามารถทำงานที่ตรงสายได้ครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบการทำงานและก็การออกแบบเครื่องบินครับ ผมเลยเลือกที่จะเรียนสาขานี้ ผมอยากเรียนรู้ให้ลึกและก็ทำงานด้านนี้ครับ ในความเข้าใจเกี่ยวกับสาขาการบินและอวกาศของผมนะครับ คือผมเข้าใจว่ามันเป็นสาขาวิศวกรรมเบื้องต้นที่เกี่ยวกับการวิจัย การออกแบบของเครื่องบินเป็นต้นนะครับ ส่วนด้านหลักสูตรเนี่ยจะเน้นไปทางด้านการออกแบบทางวิศวกรรม แล้วก็เน้นไปทางด้านการออกแบบขั้นพื้นฐาน ซึ่งเราต้องรู้จักส่วนประกอบต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการออกแบบครับ ส่วนวิชาที่เรียนเนี่ยปี 1 ปี 2 เราจะเรียนเหมือนเครื่องกล มีวิชาหลักๆก็เช่นคณิตฟิสิกส์เป็นต้นครับ ส่วนปี 3 ปี 4 จะเป็นวิชาของภาคนั้นๆ เช่น ผมอยากเรียนสาขาการบินและอวกาศนะครับ ก็จะมีวิชาอากาศพลศาสตร์ แล้วก็การขับดันการบินและอวกาศเป็นต้นนะครับ ถ้าจบจากการศึกษานี้ไปนะครับ ผมอยากจะเป็นวิศวกรฝ่ายออกแบบ และการพัฒนากระบวนการผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์ครับ เพราะว่าผมอยากจะออกแบบเครื่องบินโดยคำนึงถึงหลายๆสิ่งครับ เช่น ผมอยากให้เครื่องบินนั้นมีน้ำหนักที่เบา แล้วก็ใช้วัสดุในการทำเครื่องบินอย่างประหยัดทรัพยากร แล้วก็มีคุณภาพ ที่สำคัญเลยต้องมีความปลอดภัยที่สูง ทั้งกับคนขับแล้วก็ผู้โดยสารครับ แล้วก็ผมอยากจะให้ต้นทุนมันต่ำครับ ที่ผมเลือกทำอาชีพนี้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากออกแบบให้รูปร่างของเครื่องบินนั้นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป หรือมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าผมคิดว่าในการออกแบบนี้ มันจะทำให้อุตสาหกรรมของการบินและอวกาศ มันสามารถพัฒนาไปได้ไกลยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณที่รับฟังผมจนจบนะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีผลต่อการตัดสินใจของอาจารย์ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ